ฝันเห็นโบสถ์ หญิงชายใดฝันว่า เดินเข้าไปในโบสถ์ หรือไปนั่งในโบสถ์ ทายว่าจะหมดเคราะห์ หมดหนี้สิน ที่ป่วยจะหาย ลาภที่ได้จะตามมาภายหลัง การเสี่ยงโชค ทิศเหนือเป็นทิศมงคลสำหรับคุณ ช่วงชีวิตคุณดูมีความสุข ดูมีชีวิตชีวา ใครเห็นแล้วก็รู้สึกสดชื่น จะมีโอกาสได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชค ด้านความรัก คุณหรือคนรักฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง จะมีความลับต่อกัน แต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดออกมา เพราะกลัวจะโดนอีกฝ่ายโกรธ และกลัวจะทะเลาะกัน ความรักของคุณกำลังก่อตัวขึ้น ดูท่าจะดีขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าจะมองหาใครใหม่ๆนั้น เป็นอันล้มเลิกความคิดไปได้เลย ถ้าคิดจะมีใคร ก็จะแค่ประเดี๋ยวประดาวเท่านั้น ดวงการเงินการงาน ที่กำลังทำเรื่องขอกู้ยืมเงินธนาคาร ระมัดระวังเรื่องเอกสาร สัญญาไม่สมบูรณ์ ขาดตกบกพร่อง ทำให้เกิดปัญหาตามมาไม่รู้จบ ทางด้านการเงินดีมาก แต่ก็ไม่เหลือเก็บ การงานได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในสายงานเป็นอย่างดี เลขเสี่ยงโชค แปดเก้า แปดแปด สองแปดเก้า หนึ่งแปดแปด หนึ่งแปดเก้า ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปของช่องเราค่ะ